สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมังกรประจำเดือนเมษายนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ เป็นธาตุดินนะคะ เราเห็นไพ่แล้วเรารู้สึกชื่นใจไปกับชาวมังกรในปักนี้นะคะ คิดที่แก้ไขแล้วก็คิดที่จะทำดี มุมานะทำให้มันสำเร็จไม่ใช่ทุกคนนะคะ เวลาทุกท่านนะคะ ฟังออร่าเนี่ยเอาส่วนดีไปใช้นะคะ ส่วนที่ไม่ดีมันไม่ตรงกับคุณไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเพราะมันไม่ตรง เราไม่ต้องคิดนะคะ ว่าเอ้ยเนี่ยไม่ตรงกับเราเฮ้ยมันไม่แม่น เราไม่ต้องคิดเผื่อคนอื่นเขาจุดเล็กๆนั้นคุณควรแก้ไขที่ตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องขยายวงในออร่าทาโร่เนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาเนี่ย คนที่มาเม้นเนี่ยนะคะเขามองแล้วเขาดูเนี่ยเขารู้ด้วยนะคะ ว่าคุณเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่ออร่าเห็นแล้ว ชื่นใจมากๆเลยนะคะชื่นใจที่รู้สึกว่า เฮ้ยคนไทยเราอ่ะจริงๆแล้วเป็นคนที่คิดดีอ่ะคิดถูกอ่ะคิดได้อ่ะแต่มันมีส่วนจิ้วเดียวเองอ่ะนะคะที่แบบโอ้โหมาป่วนทำให้เขารำคาญนะคะเพราะว่าฝนกำลังจะมาใช่ไหมคะน้ำจะท่วมรูไงคะมดพวกนี้ก็จะอยู่ไม่ได้ต้องแตกรังอ่ะนะคะไม่ไม่มากหรอกค่ะมดพวกนี้เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จุดมันนะคะว่าเราจะแก้กับตรงนี้ยังไง เอาละค่ะเรามาดูนะคะเจ้าชะตาได้สามถ้วยหมายถึงความสำเร็จการเฉลิมฉลองมีแต่ความสุขและก็โชคดีจะทำอะไรก็ดูลื่นเริงแล้วก็มีแต่ความโชคดีต่อไปนะคะสิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบได้หนึ่งถ้วยนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีๆสิ่งที่ดีๆเข้ามามีความคิดที่ดีมีสิ่งที่มีความสุขสดชื่นมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมีจริงใช่ไหมไอ้สิ่งแบบเนี้ยมันมีใช่ไหมนะคุณก็ยังเพิ่งจะรู้สึกเหมือนกันว่ามันมีจริงๆเหรอไอ้แบบเนี้ยมันธรรมชาติขนาดนี้เลยเหรอมันรังสรรค์ได้สวยงามอย่างนี้เลยเหรอนี่มันสิ่งกระทบดีกับคุณนะมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี ถามว่าร่าทำไมเธอถึงได้อ่านอันนี้เป็นสิ่งกระทบดีเขาแก้ไขไงคุณไปดูการแก้ไขเขาสิคะเขาต้องการแก้ไขเจ็ดดาบนะถือว่าเขาเป็นคนดีนะคนที่ไม่ดีเนี่ยนะมันจะไม่แก้ไขในสิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์มันจะไม่แก้ไขในสิ่งที่การลักขโมยมันจะไม่แก้ไขหรอกมันมีแต่จะหาวิธีว่าทำยังไงจะลักขโมยได้จะทำสิ่งผิดกฎหมายก็ได้จะทำนู่นทำนี่ที่ตัวเขาอะไม่รู้สึกว่าผิดอะไม่ยอมรับผิดแต่อันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันคือการแก้ไขไงฮะผ่านมาแล้วด้วยอดีตเขาเนี่ยเขาโดนตัดสินมาแล้วด้วยแต่ไม่ได้โดนตัดสินทางด้านศาลหรือกระบวนการใดๆแต่มันเป็นกระบวนการจิตใจและความคิดผิดคิดถูกคิดดีของเขาอะนะคะอดีตมันมากระทบถึงปัจจุบันแล้วสิ่งที่ดีก็เข้ามากระทบเขาอีกทำให้เหมือนกับจิตเขามันตื่นนะคะตื่นว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่ดีๆจริงๆอ่ะมันมีความรักจริงๆมันมีสิ่งที่วิเศษเลิศเลอมันมีธรรมชาติที่รังสรรค์มันมีธรรมชาติที่เอื้อให้กับเราทุกคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่มากระทบจิตใจกับชาวราศีมังกรเขาอะนะคะ ต่อไปนะคะ เขาได้ The Emperor นะคะ สิ่งที่เขาคาดหวังไว้เนี่ย เขามีความหวังว่าเขาจะต้องก้าวไปในจุดที่เขาฝันไว้ให้มันถึงให้ได้ คือเขาว่าฝันจุดที่ยิ่งใหญ่ จุดที่มันตั้งไว้สูงอะคนเราเนาะมันฝันได้ มันฝันที่จะสูงได้ แต่เราจะไปถึงไม่ถึงมันอีกเรื่องนึง แต่เราตั้งเอาไว้ก่อนไงฮะ คือคนเราทุกคนมันตั้งความฝันของตัวเองไว้ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจของตัวเองนะคะ เราฝันใหญ่แค่ไหนเราก็ฝันได้ค่ะ แต่เราได้ไปหรือไม่ได้ไปมันก็คือกำไรของเราด้วยหลายๆอย่างปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆ แต่เรามาได้ครึ่งขนาดถือว่าเราเก่งละ เราไม่จำเป็นที่ว่าฝันแล้วอุ้ยมันต้องทำให้สำเร็จ ก็มันไปไม่ถึงอะคุณต้องใช้วิธีไหนอะแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละเราฝันแต่เราไปได้เท่านี้มันคือการตั้งไว้ไงฮะ The Emperor เนี่ยเป็นผู้ที่มีความสำเร็จเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่สูงๆอะนะคะได้หมดเลย ผู้ที่เป็นผู้ที่ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ ซี อี โอ อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยที่เป็นยิ่งใหญ่อะนะคะ คุณอาจจะตั้งเป้าหมายในความสูงว่าวันหนึ่งนะฉันอายุฉันเท่านี้ วันหนึ่งนะฉันจะต้องไปอยู่ระดับสูงให้ได้ ฉันจะต้องเป็นผู้บริหารที่สูงสุดให้ได้ วันนี้เรามีอายุที่น้อยเราหาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ดูไปด้วยว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะเขาทำตัวกันแบบไหนเขาทำอะไรยังไงหาสิ่งที่ดีใส่ตัวถ้าเราอยากจะไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นๆ แล้วก็เราก็ต้องเรียนรู้ในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ต้องมีความใจเย็น แต่ว่ากว่าจะไปได้มันนานแสนนานเลยนะคะ เพราะว่าตัวเต่านี่แหละมันสำคัญ เราอาจจะทำอะไรเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ไปอย่างที่ใจเราคิด มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่นะคะ สมมติว่าคุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ มันก็นานมากกว่าจะกลับมาหาคุณ และถ้าเกิดคุณคิดว่า คุณจะไปเป็นผู้นำระดับสูง มันก็นานมากอีกเช่นกัน กว่าคุณจะไปถึงตรงนั้น ถามออร่า แล้วมันนานมันเป็นไปได้ไหม มันยังหันหลังอยู่นะคะ เอาวันนี้กับอีกปีสองปีนี้ให้รอดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้ไพ่คุณขึ้นแล้วเราจะบอกว่า โอ้ ได้หรือไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วได้ judgment คุณได้รับการตัดสินจากการกระทำของคุณเนี่ย คุณจะรู้เมื่ออดีตที่ผ่านมา สองสาม ปีแล้วน่าจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทางด้านจิตใจหรือกระทบกันกระทำมันอาจจะกลับไปหาเขาแล้วด้วยให้เขารู้จิตสำนึกไงคะเขาก็เลยคิดได้นะคะเนี่ยมันเป็นไพ่ของการคิดได้ แล้วก็จะกลับไปแก้ไขนะคะ มันจะเป็นลักษณะเนี่ยต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยนะเขาได้เด็กหนุ่มถือถ้วยนะคะ มันหมายถึงว่ามันจะมีคนอายุน้อยนะคะ ให้ความคิดที่แปลกๆ แล้วก็มองการไกล เป็นคนเหมือนกับว่าให้ไม่เห็นต้องอะไรเยอะแยะเลยอ่ะ คุณก็ทำแบบนี้สิ คุณก็ทำอย่างนั้นสิ เนี่ยคุณลองดูทิศนี้สิ คุณลองมองทางนั้นสิ ต้องอายุน้อยกว่าคุณ หรืออาจจะไล่เลียบกับคุณก็ได้นะคะ เขาจะเข้ามาแนะนำแล้วคุณรู้สึกว่า เออ มันดีอ่ะ เขามองการแปลกดีอ่ะ แล้วเขามองการดีอ่ะ เอ้ย แล้วทำไมเราไม่ทำวะ พอลงมือทำเลยได้สามถ้วยไง คุณรู้สึกว่า เออ มันดีอ่ะ มันถูกอ่ะ ยินดีด้วยนะคะ กับชาวราศีมังกร คุณสามารถที่จะ ฝ่าวิกฤตแล้วก็ฝ่าความชั่วความดีในจิตใจของคุณมาคุณเก่งมากเลยนะคะชาวราศีมังกรต่อไปนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะราชินีถือไม้เท้าที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสั่งสอนคอยบอกคอยกล่าวแล้วก็ให้ความเอ็นดูเขามีความอ่อนโยนให้กับเขาให้ความเมตตากับเขาคือคนที่เขาจะสอนคนนะเขาก็จะต้องมีเทคนิคการสอนนะว่าเออใครจะสอนอะไรยังไงแบบไหนลักษณะคนแบบนี้ต้องสอนแบบนี้แต่กับคุณอ่ะคุณคงชอบคนที่พูดจานิ่มนวลพูดแล้วก็มีเหตุแล้วก็มีผลแล้วก็เป็นไปได้คุณจึงยอมฟังคุณแม่เขาคอยสอนคอยสั่งคอยบอกความสำเร็จที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็คือแม่นั่นเองต่อไปนะคะปัญหาที่คุณอยากแก้ไขเจ็ดดาบคนดีอ่ะเขาจะแก้ไขไงคะเนี่ยค่ะเขาอยากจะแก้ไขไอ้การที่ทำอะไรไม่เปิดเผยไม่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ลักขโมยคือชอบทำอะไรลับหลังอ่ะเราไม่อยากให้มีการลักขโมยไม่ชอบให้คนคดโกงอ่ะไม่ชอบให้คนเป็นคนที่เอาเปรียบคนอื่นไม่ชอบคนเอาเปรียบใครไม่อยากเห็นไม่อยากจะให้ใครมาเอาเปรียบคนอื่นแล้วเราเห็นเนี่ยเรารู้สึกว่าทำไมอ่ะทำไมคนนั้นต้องเป็นอย่างนี้เราจะแก้ไขยังไงอ่ะเขาได้อัศวินไม้ให้ใช้ความเจริญรุ่งเรืองนะคะหรือคุณต้องใช้ความบุกคุณต้องอยู่สูงกว่าเขาแล้วมองให้เห็นแล้วก็จี้จุดกับเขาแต่อย่าเพิ่งทำให้เขาอายนะคะบางอย่างเนี่ยนะคะเราเรียกมาคุยกันได้มันจบที่การเจรจานะคะการเจรจาเนี่ยมันสำคัญมากๆทำให้เรากับเขาได้คุยและเราได้หาจุดอ่อนจุดบอดจุดโหว่ของเขานอกจากว่าเขาไม่อยากคุยกับเราอ่ะอันนั้นก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายใช่ไหมคะว่าคุณไม่คุยอ่ะทำไงได้อ่ะเพราะฉะนั้นเราอยากคุยกับคุณคุณไม่คุยไม่ใช่ว่าการมาขอเจรจาแล้วอุ้ยนั่นนะเขาไม่มีทางไม่ใช่เขาให้โอกาสคุณคุณไม่ได้มองบ้างเลยเหรอคุณจะรับโอกาสนั้นไหมเพราะเขาเห็นแล้วว่าจุดบอดจุดโหว่คุณน่ะมันคืออะไรชาวราศีมังกรเขาคิดอย่างนี้ว่าเออถ้ามันเจรจาอ่ะมันก็ทางรอดแต่ถ้ามันไม่เจรจาอ่ะบทสรุปมันมีอยู่แล้วต่อไปนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจสีดาบในการแก้ไขเนี่ยมันไม่ใช่สำเร็จภายในวันอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งพอไพ่นี้ออกไปคุณแก้ไขสำเร็จเลยมันอาจจะมีบ้างเป็นบางส่วนแต่มันเป็นส่วนน้อยไงคะมันทับถมมานานการไม่ซื่อไม่สัตย์เนี่ยที่เราจะมาทำทีเดียวมันจบมันเป็นไปไม่ได้แต่มันจะมีให้เราได้เห็นคุณลองคิดดูให้ดีนะคะเราค่อยๆแก้จากหนึ่งไปถึงพันอ่ะมันจะเร็วได้ไงใช่ไหมคะมันต้องค่อยๆนะคะมันเลยได้สี่ดาบมันช้าแต่ว่ามันก็ต้องทำถ้าวันนี้เราไม่ทำแล้วเมื่อไหร่จะได้ทำอะคะถ้าเรายังไม่คิดแก้ไขก็ไม่ได้มีใครมาแก้ไขอะเพราะว่าอดีตก็ทำมาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยจนทุกวันนี้มันเกิดความวุ่นวายก็เพราะว่าเราจะมาแก้ไขไอ้ตัวเจ็ดดาบนี่ไงคะมันถึงได้วุ่นวายอะเจ็ดดาบเนี่ยนะคะความหมายของมันคือคิดไม่ซื่อลักขโมยแล้วก็เป็นคนที่ จะเอาตะพึดตะพือเป็นของกูหมดอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างนั้นเลยขออนุญาตใช้นะคะคำนี้เป็นของเราหมดอะค่ะเป็นของเราหมดอันนี้ก็ของเราอันนี้ก็ของเราอันนี้ก็ของเราอย่างเงี้ยค่ะคือไม่มีของคนอื่นเลยนอกจากของเราแล้วก็โยนเศษให้คนอื่นเขาการที่จะแก้ไขคนเยี่ยงเนี้ย มันไม่ใช่ง่ายแต่มันแก้ได้นะคะเรามีผู้นำที่ดีผู้นำที่ดีก็จะทำสำเร็จนั่นแหละค่ะอัศวินถือไม้เท้าจะนำมาสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะบอกไว้ในราศีมังกรนะคะการแก้ไขคนขี้โกงคน อยากได้ของคนอื่นไปเป็นของตัวเองอะนะคะแล้วใบสรุปมันได้เก้าไม้เท้าก็หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะมันต้องใช้เวลาพอเรารอเวลาอันเหมาะสมทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในมือเราเวลาเราจะไปไหนเราก็ต้องดูให้มันชัดเจนก่อนว่ารอบข้างเราเนี่ยมีอะไรที่มันน่าอันตรายมั่งหรือเปล่ารอดูและเขียนว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็รอไว้ก่อนล้อมไว้ก่อนแล้วพอถึงเวลานะคะเราเห็นแล้วว่าเออเนี่ยเราสามารถที่จะล้มมันได้เนี่ยเราก็จัดการได้เลยไม่ได้ยากอะไรนี่เพียงแต่แค่รอเวลาหยุดรอเวลาสักนิดหนึ่งแล้วเราก็จะผ่านสิ่งที่วิกฤตไปจนมันกลายเป็นโอกาสของเราได้นะคะถามว่าทำไมออร่าถึงสรุปเขาดีนักล่ะก้าวไม้เท้านี่มันหยุดนิ่งไม่ใช่หยุดเพื่อรอไงคะการจะแก้ไขใครสักคนนะคะมันไม่ง่ายนะคะมันต้องมีเทคนิคมันต้องมีลูกล่อลูกชนแล้วมันก็ต้องมีการรู้เขารู้เราด้วยเช่นกันนะคะไม่งั้นเราจะแก้เขาได้ยังไงอะคะเราไม่รู้เลยอะฟังคนอื่นเข้ามาคนอื่นหลอกเปล่าก็ไม่รู้เราต้องวิเคราะห์ก็ออกมาให้มันชัดเลยว่าคนเนี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้เหมือนเรารู้ว่าหมีชอบน้ำผึ้งอย่างเงี้ยออร่ากราบขอบพระคุณราศีมังกร มากๆเลยนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับออร่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ